สวัสดีรอบที่100ค่ะ เบื่อนันนี่หรือยังคะทุกคน นี่ก็เริ่มเบื่อตัวเองแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้อยู่ที่โคราชบ้านเองเด้อ มาสำรวจรถไฟความเร็วสูงกันสักหน่อยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สัญญาที่ 3-5 นะคะ ซึ่งสัญญานี้เป็นสัญญาสุดท้ายของโครงการเลยค่ะ วันนี้ขอพาสำรวจเริ่มต้นไปจากช่วงอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ ทุกคนคะ จากที่เป็นข่าวคือช่วงนี้กำลังมีประเด็นดราม่า ในคลิปจะสังเกตเห็นว่าไม่มีคนงานก่อสร้างอยู่เลยแม้แต่คนเดียวค่ะ เนื่องจากสัญญาที่ 3-5 หยุดก่อสร้างชั่วคราวมาได้สักพักแล้วค่ะ ดูสภาพไซต์งานแล้วก็หวั่นๆอยู่เด้อ เงียบเหงามาก อุตส่าห์จะมาถ้ำมองหนุ่มๆคนงานก่อสร้างสักหน่อย อดเลย สำหรับสัญญาที่ 3-5 ช่วงโคกกรวดนครราชสีมา จะเป็นงานก่อสร้างคันทางระดับดินและโครงสร้างยกระดับ ซึ่งช่วงที่เป็นแบบคันทางดินจะอยู่ช่วงบ้านใหม่ค่ะ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่กำลังเป็นประเด็นดราม่าอยู่ในตอนนี้ สาเหตุเพราะคนในพื้นที่อยากให้สร้างเป็นทางยกระดับทั้งหมดตลอดสัญญา จะแก้แบบทันหรือเปล่าเนาะ ในคลิปคือจุดตัดที่ 7 ช่วงซอยมุขมนตรีถนนเลียบนครแยกสีมาเพลส จะเห็นว่ากำลังมีการเตรียมงานฐานตอหม้อทิ้งไว้อยู่ค่ะ ขยับมาอีกแยกก็จะเป็นช่วงที่กำลังเป็นประเด็นค่ะ คือบริเวณจุดตัดที่ 6 แยกด้านหน้าหมู่บ้านบุรีสีมา ซอยมุขมนตรี ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ เท่าที่เห็นหน้างานช่วงนี้จะยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยจ้า ป้ายเรียกร้อง ตำบลในเมือง ตำบลบ้านใหม่ ตำบลโคกกรวด ต้องการรถไฟฟ้ายกระดับเท่านั้น ขอตัดวาร์ปมาจุดเริ่มต้นสัญญา 3-5 เลยดีกว่าค่ะ <laughs> ช่วงโคกกรวดยังมีคนงานและมีการก่อสร้างปกตินะคะ ค่อยชื่นใจหน่อยเนาะ สุดท้ายคือจุดเชื่อมต่อกับสัญญาที่ 3-4 บริเวณสะพานข้ามทางรถไฟโคกกรวด สำหรับรายละเอียดสัญญาที่ 3-5 ช่วงโคกกรวดนครราชสีมานี้ มีระยะทางโครงการ 13.69 กิโลเมตร หรือประมาณ 8.51 ไมล์ค่ะ และรวมงานก่อสร้างสถานีนครราชสีมาอยู่ด้วยค่ะ วงเงินงบประมาณก่อสร้างประมาณ 7,750 ล้านบาท งบประมาณอาจจะเพิ่มขึ้นหากมีการปรับแก้แบบจ้า สัญญานี้ดำเนินงานก่อสร้างโดยบริษัทกิจการร่วมค้า SPTK จำกัดค่ะ สุดท้ายไม่ว่าจะอย่างไรขอให้รัฐและชุมชนหาทางออกร่วมกันได้โดยเร็วนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายค่ะ เพื่อโครงการจะได้เดินหน้าต่อไปเนาะ ขอจบแค่นี้นะคะ เจอกัน EP หน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า